สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ก็มีกับช่อง
วันนี้อยู่กับช่อง
น้องแฝดอ้าวอยู่
บอม
<laughs> อยู่บอมอยู่
บอมกับยูสลับไปสลับมาอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้ค่ะน้องบอมกับน้องยูจะพาทุกคนมานุ่งสุดมงนั่นเองนี่นี่ตอนนี้น้องบอม
นี่เป็นสาวมงแล้วเด้
ตอนนี้น้องบอมก็จะนุ่งสุดไปอีกครึ่งนึงอะเนาะยังแตกอีกครึ่งนึงน้องยูยังไม่ได้นุ่งเดี๋ยวบึ้งมาบึ้งพร้อมกันว่าน้องยูจะนุ่งและจะงามบ่
ไปเป็นฮีตของมงไปซอกผู้บ่าววงจักมือหนึงก่อน
เป็นสาวลาวไม่ชอบนะคะ ทุกคนอยากเป็นสาวม้งเออเดี๋ยวเราจะมีมีเอ้ยน้อยไปนำเฮาเนาะก็คือแม่
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งว่าไผสิงามกว่ากันเนาะ
เดี๋ยวมาบึ้งเนาะตอนนี้น้องอยู่กับไปเอาเครื่องมาเดี๋ยวจะเหาะเครื่องฮะบ่ฟ้าก็ได้
<laughs> ใจว่าคือ
เดี๋ยวเราจะนุ่งเครื่องแล้วมาบึ้งพร้อมกันว่าไผจะงามกว่าหมู่มีสามคนจะนุ่งไปนำกันเนาะเดี๋ยวไปบึ้งพร้อมกันเด้อเดี๋ยวพอกันตอนที่น้องบอมกับน้องยูไอ้น้อยนุ่งเครื่องแล้วบ๊ายบายนี่ตอนนี้เราก็ได้แต่งแล้วแล้วเนาะ
แต่น้องบอมเองนี่
ลืมเลยเหรอคะ นี่มาเบิ่งไอ้น้อยไอ้น้อย
อย่ามาเบิ่งไอ้น้อย เป็นชุดขาวบอมจะเป็นชุดเขียว
อ่ะน้องยูเดี๋ยวผมมีตัวเบิ่งมาอ่ะ
นี่น้องอยู่
นี่ก็เป็นน้องยูเนาะจะเป็นชุดแบบคนอื่นโหด
ดูมันจะเป็นกระโปรงหมดเลยเนาะทุกคน
เขินเขินนะทุกคน
เดี๋ยว เฮาสิไปเบิ่ง
ไม่เคยนุ่งมาก่อนนะเขินมาก
เดี๋ยวเฮาสิพากันไปโยนมากละคร ตอนนี้ตอนนี้เพิ่นสิโยนบ่เนาะมันก็มันก็มันก็สวยเฮงละ
ก่อนจะแต่งตัวแล้ว
ตอนนี้กำลังใส่เกือบสัญญองด้วย <laughs> ตอนนี้กำลังสิย่างไปกำลังสิย่างไปที่บุญกินเจียง
ไปทางนี้บ่
บุญเจียง ไปทางนี้ก็ได้ปะไปทางกลางทางอะวะ
โอ้สุจิปีนได้อยู่นี่มันไปบ่ได้
ไปนี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแถวเหือนเอ้ยน้อย อันนี้จะเป็นบริเวณเหือนเอ้ยน้อยเองเราจะย่างออกมานี่แล้วก็เป็นทางหลวง อย่างนี้จะเป็นทางหลวงต้องกระปุงปืดกระปุงปืด
บ่เป็นหยังเขานุ่งเสื้อโซ่
เออเออนั่นก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็ข้างหน้าพุ่นอีกจะเป็นที่จอดรถอีก เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งแถวใกล้สิขึ้นอัน นั่นเลยแถวใกล้สิขึ้นบุญกินเจียงเลยเนาะทุกคน ว้าว อันนี้คือกล้องรุ่นใหม่ <laughs> เอ้า
เขินอะ
ตอนนี้คือยังบ่เห็นสาวมงย่างกายของจักคนเนาะเพราะว่าเขากำลังสิย่างเมือ <laughs> เฮาแล้วสิย่างไป
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาฮอดงานบุญแล้วเนาะนี่ยังสามสาวของพวกเราบายบายกล้องเด้ขึ้นมาฮอดถึงพี่ตอนนี้ยังขึ้นอยู่ ตอนนี้เขากำลังเริ่มกลับแล้วบ่ฮู้ว่าเฮามาซ่าหรือเฮามาสวย
เอามาซาก็
เฮามาดนหรือเฮามาไวหรือเฮามาสวยกันแท้ มีนักมวยด้วยเนาะอันนี้สหพันธ์มวย
ล้างตีนไปสิไป
ล้างทางว้ายล้างทางเกิบนะ
งานจะวันขึ้นทางล่างขึ้น มันบ่เป็น
บรรยากาศอยู่ในงาน
งานได้ทันไม่ได้
ทางน้องอยู่กับน้องบอมเอ้ยน้อยนี่บ่ฮู้ว่าเธอเคยนุ่งมาก่อนบ่เพราะว่าเฮาเคยบ่เคยนุ่งมาจากเทื่อเนาะเดี๋ยว เป็นครั้งแรกที่เคยนุ่งแต่บ่ฮู้ว่าจะ นุ่งเทื่อนี้เป็นเทื่อสุดท้ายบ่หรือว่าสิบ่มีเทื่อใหม่แล้วเนาะ ไม่เคยนุ่งมาก่อนเลยทุกคน นี่เนี่ย รอท่า ไป สาวมงสวยมากเลยทุกคน
ในบันลงเป็นจังซี่แหละเฮา
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปบึ้งบอลสำคัญก็คือว่า
เดี๋ยวๆโยนมากละคร
โยนหมากละครนั่นเองเนาะเดี๋ยวไปบึ้ง
เฮาจะบ่โยนเนาะเพราะเฮาบ่มีคู่ กลัวจะโยนตก
ยังแต่ว่าเทียบเจียเชี่ยเดี๋ยวจงพุ่งยืนเนี่ยที่นี่จะจะได้เท่เจ
คนที่นำหน้าที่สุดก็คือพี่น้อยค่ะ นำหน้าไปก่อนหมู่เลย
เทียบที่ทางเดินทางหอเทียบหัวจะพอเทียโยนว่าเทียบเจียเชี่ยเดี๋ยวถ้าเขา
เดี๋ยวบึ้งบรรยากาศ ก็จะเป็น
ที่เขาโยนมักละครเนาะมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน
ละครก็ เออบ้าเสียเนี่ยแต่มีจังโตนะ
นี่
เออบ้าเนี่ยนี่ละคร
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งบอนอื่นอื่นเนี่ยว่ามันจะเป็นแบบไหนอันนี้ก็คือสาวมงนั่นเอง
เราแสดงจะไปเจอตัวใส่ ยังได้ที่เราแสดงเจอเราเพียที่เจ้าเราให้กูเที่ยเที่ย
อันนี้ก็คือสาวมงนั่นเอง เกือบลืมขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยเอาไม่ไผ่วานี้ เดี๋ยวเราจะไปอ้อมเบิ่งทุกๆที่เลยว่ามันจะเป็นแบบใด
อ่าไปจอตู้ไข่ให้กูเที่ยนะ เออหลบจบเราจอดเราไปไปรู้ว่าเจ๊โตเป๋นอนแล้วนู้นมาไปมอในเจ้าตุล่อ
ค่ะก็เด้อ ค่ะน้องบอมก็เด้อ นี่เป็นบุญของเผ่ามงอันนี้ก็จะเป็นโยนมากละครคือเดียว
ไอ้มอในนอนบ่งพา เงี้ยหอนดอพ่อ
นี่
ก็เดี๋ยวเอาหย่อนลากเขาคอมา
โอ้ยเสียดายเขาบ่มีคู่มานำเขาเนาะ นี่เขาจะมาเป็นคู่เป็นคู่เลย
หาบ้านเชื่อบ้านคือไม่ตัว
ส่วนบอมก็จะมาเป็นพระเอกคนเดียว
เขาอีเลยเดี๋ยวไม่ตัวตุ้งเราเนาะตัวน้องมาเยาว่า
แล้วก็อยู่กับทีมคนเดียว นี่เป็นสาวมงที่
ต่อสั่ง เออตัวน้องยาตัวยาอ้วนจีนั่ง เออเมื่อเบเดี๋ยวต่อสั่งนะ
บรรยากาศที่เขา
เออรถเต้นน้ำตรงชอนตรงตัวหมอทุกชั้นกี่ละจะยุ่งดีนะเออว่าเทศเจียเสียเดี๋ยวไม่ยอมถูกปอดมันซื้อเทตา
หมากละคร
เออบ้าตัวเราต้องของเราขอคุ้มคอเลยอย่าอย่าเด้อ
ได้ยินแต่เขาว่าว่าถ้าเฮ็ดตกมันจะอัน
เออเป็นจะเนี่ยจะตีจะไม่จะจอจะไม่ตื้อสับปอให้เตีย
จะได้ไปห้องเพลงเนาะแต่บอมกับบ่ฮู้คือกันว่า
เทียเย็นสอนแล้วมันเต้เจ้าชงโนรอตัวอื้อจังยาตัวเป็นลงจัง
จะได้ห้องบ่ได้ยินแต่เขาว่าว่า ถ้าเฮ็ดหมากละครตกจะได้ห้องเพลง
แต่ต้องเกชินูจะลงจา
เดี๋ยวถามสาวนี่เนาะ
กากาท่านเจ๊เก๋เจเต้เต้เต้โดบัวเต้ดูตาเราดีก็
เอาบ่ได้โยนหมากละครเนาะสาว
อ่า
เขา
อ่าจันใส่ให้กูเที่ยนะเราจอดรถเป็นเนาะนะ
นั่นก็จะเป็นดนตรี
เราจอดรถเป็นเป็นลูกเจ๊โกเป็นเนาะเนี่ยเอ
ที่เผ่ามง จัดขึ้น
อ่าที่เราของจัวที่เขาเสาได้จำเบนะ
เป็นดนตรีมิตรภาพ
อ่าที่ได้เขาจับคู่ตัวในเที่ย อ่าเดี๋ยวมาตุตื่นเราเราตุตื่น
เจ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 
เออเดี๋ยวมาตุจับตัวสีนั้นตัวตุตื่นหลอกหลอกตัวสีนั้นใส่เที่ย
อ้าว สาวมงบ่ไปวะบ่ไปบ่ไปโยนมักละครวะ
บ่มีมะขอน ไปโยนบ่ฮู้โยน
มาแล้วก็มาเบิ่งแต่มงเข้ามงเขานุ่งสุดมงกันเนาะเฮาบ่ได้นุ่งเฮาบ่ได้นุ่งคือกัน <laughs> บ่อมกะนุ่งคือกัน อยู่กะนุ่งปีนี้เป็นปีทำอิฐที่เฮานุ่งสุดมง
ตอนที่น้องอยู่มาน้องอยู่ก็ได้เจอเพื่อนอยู่ในห้องของน้องอยู่ดีแต่มีครูเนาะแสงมึงก็มาถ่ายกล้องกูเลยไหมซื้อแสงวะ
ซื้อแสงโดยแม่ละ
อันนั้นเธอกูไม่เว้าเนาะมึงก็ได้
มาจากอ่ะบ้านของเราเรามาลีนบุญกินเกีย
ก็คือหมู่อยู่ในห้องของน้องแฝดนั่นเองเนาะนี่คนนี้เป็นนั่งนำนั่งโต๊ะเดียวกับน้องบอมกับน้องยูแล้วมีผู้นี้นั่งนำ
โดยแม่ละ
มาผู้เดียวกามาผู้เดียวเนาะถ้ากูมาทราบคนกูก็ยังบ่เห็นจำคือว่า
ไทยโฮหวา
เบิ่งดูเศร้าเอาสุดกูก็ยืมเอา
อ้าว
นี่ตอนนี้ก็มาถ่ายรูปนำกันอีกเนาะอันนี้ก็เป็นสาวมงกำลังจะจัดมากละครอยู่
Sorry ass D J.
ตอนนี้ก็ถ่ายนำสาวมงอยู่เนาะสาวมงแต่ละคนดูดิสวยมากทุกคนบรรยากาศโอ้โหมีกองยามด้วย อันนี้คือโยนหมากละคร นี่เดี๋ยวเขาก็มานี่อุ้ยเห็นหมูเด้บายบายกล้องได้ไหมบายบายกล้องเด้
เอาไปแม่จะลงเฟซนะมาเสียบบ้าแต่บาท
นี่ก็คือสาวมงเนาะงามขนาดเลยบายกล้องได้ไหม
<laughs>
นี่มีแต่คนงามๆสาวมงแล้วดูเดี๋ยวบอมกับยูกับซีขอไปทางพุ่นแหละทุกคนไปแถวพุ่นไปแถวพุ่นไปไปเลาะเบิ้งเครื่องจังน้อยเด้อ <laughs> เพื่อเพื่อสิมีอันเพื่อเขาสิบริจาคบ่ <laughs> เดี๋ยวบอมกับยูสิไปเบิ้งนะพุ่นนี่ก็สิเป็นอันไปเลาะทางพุ่นเนาะบ่เข้าใจ เนาะเขาก็บ่เข้าใจเขาฮ้องเพลงหยัง แต่ละปีถือว่าจะมันมันคือจะว่า จะมีเป็นจังใดแต่ละปี ปีนี้คือว่ามีโควิดแล้วก็ทุกคนก็ใส่แพรมุกปากบางคนก็บ่ใส่โดยเฉพาะน้องบอมมาถ่ายรูปบ่ใส่กล้องเออบ่ใส่อันแพรมุกปากเนาะกล้อง นี่ก็จะเป็นบอนบริเวณโซนขายเครื่อง
การพนัน
นี่ เป็นขายเกิบขายโซงขายเสื้อ นี่ก็จะเป็นห้านอาหารที่เขาเจ้าตั้งตามบุญประเพณี โอ้ เป็นเครื่องเล่นโอ้ปืน เกิบ คู่หนึ่งสาวพันกีบโอ้โห ชมกระเป๋า ทุกมีทุกอย่างทุกคน แต่ยกเว้นเงินเนาะมีทุกอย่างเครื่องมีทุกอย่างยกเว้นเงิน <laughs> ว้าวมีแต่ตัวงามๆเครื่อง
สิบห้าพันกีบ เป็นทรงเป็นเสื้อ
นี่เอาแล้วน้องยูสิพาเขาย่างไปใส่ย่างเลาะเลย ถามเสื้อ
สิบห้า
ผืนหนึ่งสิบห้าพันทุกตัวทุกอย่างสิบห้าพันกีบ
สิบห้าพันกีบทุกตัว
สิบห้าพันกีบ ผู้งามอยู่ได้เนาะ
สิบห้า
แต่เสียดายค่ะบ่มีเงิน
ทุกโตในห้างสิบห้าพันกีบ เป็นทรงเป็น
เอานางอยู่
สิบห้าพันกีบทุกโตเด้อ
ตัดปุ่มเป้าบอ ตัดปุ่มเป้าบอ ผู้สาว เอาซัดไหม พี่เบิ้งนี่ซัดไหมอยู่ นี่เฮามาหานี่ตัดปุ่มเป้าตัวมีอยู่ซัดเอาตัวมีนะอยู่
เราก็มีเงิน
นี่เป็นผู้สาวขายปุ่มเป้านี่ก็งามเนาะไม่ได้ขายอยู่ซัดอยู่ เฮ้ยเปลี่ยนแล้ว โอ้ถือบาทหนึ่ง โอ้ยสามบาทมาถือกัน
สองบาทไงจะบอกสามบาทมันไม่ ตาย
อายุสี่น้องซัดอยู่ มากเลยทุกคนถ้าพูดลายก็ขอโทษขออภัยทุกคนเลยล่ะเด้อ น้องบอมจะเสี่ยงสู้ น้องบอมจะเสี่ยงสู้เด้อ
อันนี้ลูกสามพันเลย
ลูกสามพันเลยนะคะทุกคน
ลูกสามพันเลย เอาเงินมาจ่าย
เอาเงินไปจ่าย
โอ้ ไอ้น้อยก็บอกลูกสามพันเลยไอ้น้อย
สองลูกสองลูกห้าพันได้บ่ เนาะ หลังจากที่เฮาซัดปุ่มเป้าไปแล้วกับเอ้ยน้อยเนาะ เอ้ยน้อยได้สามตุก
สาวพัน
สาวพันได้สามตุกเออคุ้มค่าอยู่ถือว่าคุ้มค่าอยู่น้องบอม
สิบพันได้
<laughs>
บอกคุ้มค่าได้ลูกทุนลูกทุนห้าพันนะ
ตุก ตุกทุน ลูกทุนห้าพัน
อันนี้ลูกทุนหลายเติบเลยอันนี้
หลังจากที่น้องอยู่ไม่ได้ไปซัดน้องอยู่อย่างใดตุกหนึ่งปีๆเนาะ กลับว่ะ เฮาจะได้กลับแล้ววะนี่ ยังตี กลับ นี่เนาะทุกคนตอนนี้น้องบอมกับน้องยูก็ได้ออกมาจากเดินเลยเพราะว่า
เดินเจีย
บ่มีหยังเฮ็ดเนาะเฮาโยนมักละครบ่เป็นแล้วเฮาก็ได้มาไว้
บ่ แม่น
<laughs> และตอนนี้อัน ตอนนี้ก็น้องบอมกับน้องยูยังบ่ทันได้เปลี่ยนชุดให้เพิ่นอยู่ยังนุ่งอยู่เพราะว่า
ยังเป็นชุดอยู่
เพราะว่าเฮาต้องนุ่งให้คุ้มค่าเนาะเฮาได้นุ่งปีนึงต้องมีเทื่อนึงเฮาต้องนุ่งให้นุ่งให้คุ้มค่าเนาะเนาะน้องบอมเนาะน้องบอมเฮงบ่ปลดหกงวก <laughs> และนี่ก็คือฮีตของของเผ่ามงเนาะฮอดบุญกินเจียงเขาจะได้จัดงานเฉลิมฉลองมาร่วมตัวกันอยู่แถวนี้เฮาก็เลยว่า
เป็นเป็นฮีตคองของการจับคู่
แม่น
จับคู่ถ้าไผแบบอันมักกันหรือเห็นกันหรือมักกันจังใดพัวพันกันจังใดกะเห็นก็เอากันได้นะ
เฮาก็เลยว่าพาทุกคนไปชมบรรยากาศน้อยหนึงเนาะพอได้น้อยหนึงแท้ได้บ่ได้เอ็ดเลย <laughs> ถ่ายแต่รูปอย่างเดียว
คือมงบ่บอมคือมงบ่
คือมงคือคือเฮ็ดคือว่า
เอามันดับ
เออบ่เป็นเด้อเอ้ยน้อยจำกล้องเขา <laughs> และน้องบอมกับน้องยูก็สิฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
น้องบอมกับน้องยูจะขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
นุ่งสุดให้คุ้มค่าก่อนมื้อ